ครับสวัสดีครับมาดูความคืบหน้าของหลังนี้นะครับตอนนี้เก็บรายละเอียดอยู่นะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมอบสีดำนะครับใส่เรียบร้อยมาแล้วนะครับใส่ไปนวดก่อนนะครับ ก็ตกแต่งลวดลายเป็นช่อง หกช่องนะครับต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งบานครับเป็นหน้าต่าง ก็สวยดี นะครับ วันนี้ช่างสแตนเลสนะครับช่างสแตนเลสของคุณเผ่าพันธุ์นะครับอยู่ที่โคราชมาใส่ให้ นะครับติดตั้ง ลายสแตนเลส
มือไม่เสียไอ้นี่มือคนตัดมันเสีย เสียนี่
เป็นลายตรงนะครับสูงก็ประมาณเก้าสิบเซนนะครับ จะ ลวดลายใส่
มือมันคนตัดมันเสีย
กับ
ที่ไม่รู้ ที่ร่างมันรู้ บอกเลยว่า
หินทรายสีเขียวนะครับก็สวยดีเข้ากันดีนะครับ งานรั้วก็เป็นรั้วสำเร็จรูปนะครับ เว้นช่องระบายอากาศหน่อยนะครับให้ลมผ่านนิดนึง นะครับ ตอนนี้งานเก็บรายละเอียดก็ไปได้เยอะนะครับ ไปเยอะ ช่างอลูมิเนียมทำมาช่างสแตนเลส เชื่อมมาจากที่ร้านนะครับแล้วมาติดตั้งที่หน้างาน ก็เชื่อมเผื่อไว้นิดนึงนะครับก็มาตัดหน้างาน ก็สวยดี เรียบร้อยนะครับงานเรียบร้อยดีมาตรฐาน
ไม่เลยด่ามึงสูง หัวมัน
ก็โอเคมันพอได้อยู่เพราะว่าไอ้ตรงที่เสามันสีออก
ขาขาคอ
ใช่
เออ
มันก็เลยได้ได้อยู่
เกี่ยงมัน
แต่ว่านะ
ไปกลับ เดี๋ยวนี้มันนี่แหละ
อันนี้เป็นงานเชื่อมสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสเป็นงานเชื่อมโดยเฉพาะนะครับ
ว่าเกี่ยงแล้วฮะ รับไปเลยสูงโค้ง
ตอนที่แต่งเติมที่แต่ง ได้แต่ต้องต้องให้มัน แล้วส่วนของคุยแล้วถ้ามี
เครื่องเชื่อมสแตนเลสเป็นเครื่องเชื่อมเฉพาะของมันนะครับไม่ใช่ลวดเชื่อม เหล็กปกตินะครับเป็นอาร์ค งานช่างสแตนเลสนะครับของร้านของคุณประพันธ์อยู่ที่บ้านเก่านะครับบ้านเกาะ ที่ สุรนารายณ์โคราชนะครับ งานดีมีมาตรฐานนะครับตรงต่อเวลานะครับ ใครสนใจติดต่อ ติดต่อได้นะครับสมาชิก ทีมงานติดต่อได้นะครับ งานดีมีมาตรฐานมีความรับผิดชอบสูงนะครับ พอติดราวสแตนเลสไปเรียบร้อยก็งานก็เรียบร้อยขึ้นเยอะนะครับ งานก็ดูดีมีราคาขึ้นนะครับ กันขโมยด้านในนะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสหมดนะครับ มีความปลอดภัยต่อผู้อยู่นะครับ ผู้อยู่อาศัยลูกค้าที่เข้ามาพักอาศัยก็ มีความปลอดภัยนะครับ มีความเรียบร้อย นะครับ
ถ้าถ้าได้อันนี้ก็โอเค เพราะว่าถ้าเป็นโครง
ลักษณะงานติดตั้งสแตนเลสนะครับ ติดตั้งเสร็จก็จะมีฝาครอบนะครับ ฝาครอบทำให้งานดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ เวลาชนกับผนัง กับขาตั้งขึ้นมานะครับ ก็จะมีฝาครอบสแตนเลสนะครับ งานดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย นะครับ โอเคครับ สวยดีครับ วันนี้มาดูงานติดตั้งสแตนเลสก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ